เมนูวันนี้ค่ะทุกคนจูนทำน้ำยาแกงไก่นะคะทุกคน ทำแบบบ้านๆเรานี่แหละค่ะทุกคนค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นขนมจีนค่ะ ต้มหนึ่งซองค่ะ มาค่ะทุกคนค่ะจูนพร้อมกินแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ มาค่ะ ได้เวลากินค่ะทุกคน แกงไก่แบบบ้านๆเลยค่ะทุกคน ขนมจีนแกงไก่แล้วก็นี่คือผักค่ะ ให้เห็นได้แค่นี้นะทุกคนเนาะเดี๋ยวจูนบอกว่ามีอะไรบ้างค่ะ มาค่ะมากินด้วยกันค่ะ ตอนนี้5โมงเย็นค่ะทุกคนค่ะ The time now 5 p.m. I'm going to have rice vermicelli noodles with spicy <laughs> อันนี้ spicy spicy spicy
Spicy.
Chicken soup. <laughs> Yeah, come to me, come come spicy spicy. มาค่ะไอ้นี่คือ สะระแหน่เป๊ปไอช็อกโกแลตค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นกะหล่ำฝอย ส่วนนี้ก็เป็น ถั่วแปบฝรั่งเนาะหั่น ส่วนนี้ก็เป็นแตงกวา ส่วนนี้ก็เป็นผักขมฝรั่งค่ะทุกคนค่ะ <laughs> Spicy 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 เผ็ดเลยค่ะ มาทุกคน <laughs> วันนี้อยากจะกินแบบนี้ค่ะ ทุกคนขนมจีนอยากจะกินแบบ ใช้ตะเกียบ มาพี่น้อง แม่ขอใส่หลายจับอยู่ด้วยค่ะเนี่ย มานะคะมา บรรเลง สามีจุนเพิ่งเลิกงานมาเมื่อกี้ค่ะ แกงไก่แบบบ้านๆเราเลย อร่อยมาก สะระแหน่ช็อกโกแลต จูนปลูกเอง หอมแรงหอมแบบสุดๆทุกคน ผักมีแค่นี้ค่ะ เมื่อวานไปซุปเปอร์ ไม่มีขาไก่เลยทุกคนค่ะ ไม่มีตีนไก่เลยค่ะ เลยไม่ได้ตีนไก่มา อันนี้ยูไม่สวัสดีเหรอ หืม
Are you sure?
I said you don't want to say hello เห รอ
I'm not gonna get up now.
หิวมาถึงปุ๊บก็ บอกจูนว่าจะกินแล้วนะ <laughs> เขาก็กินของเขาค่ะ ไม่ต้องจัดแจงให้เลย หากินเอาเอง <laughs> เลี้ยงแบบบุฟเฟ่ต์
How many millions are you going to pay me for showing in your video?
You have to pay me. Yeah. Okay. Come on. นั่งดีๆอันนี้ People can't see you.
สวัสดีครับ I'm here. Ah.
ตบหัวให้เลย <laughs> Silly.
Always.
Always. จูนใส่ fennel ป่าค่ะ ใบ fennel ป่าจูนไปเก็บมา จูนเคยทำกินที่อินโดนีเซียค่ะ fennel ป่าจูนซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ต มันหอมมากทุกคน เดี๋ยวจูนกินเสร็จแล้ว จูนจะให้ดูผักที่จูนปลูกในบ้านค่ะ ปลูกแต่ผักที่มันขึ้นง่ายๆแหละ มากระแดอยากคีบตะเกียบ พริกโดด เดี๋ยววันนี้ถ้าจูนไม่ขี้เกียจเดินออกไปข้างนอกทุกคน อากาศมันเย็นค่ะทุกคนค่ะ อย่างว่าแหละ เดี๋ยวเย็น เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวเย็น เดี๋ยวร้อนอยู่นี่แหละ ถ้าจูนไม่ขี้เกียจเดินไปข้างนอก จูนจะไปร้านแขกปากี จะไปซื้อผักเพิ่ม แล้วไปดูว่าเขามีฟักไหม ถ้ามีฟักเนี่ยเอามาแกงใส่ด้วยกันได้เลยค่ะ เพราะจูนแกงแบบบ้านเราเลย อร่อยทุกคน ถ้าคลิปไหนจูนไม่ได้บ่นเรื่อง <laughs> ผักติดฟันนี่คงจะไม่ใช่คลิปของจูนแล้วทุกคนค่ะ <laughs> เปปเปอร์มินต์ เปปเปอร์มินต์ ช็อกโกแลตเปปเปอร์มินต์หอม หอมแบบหอมแรงมาก บ่ได้การบ่ได้การ ขอยต้องไปหาซื้อฟักมาพี่น้อง ฟักขาว เพราะมันอร่อยมาก อยากให้เทคโนโลยีทำให้ท่านผู้ชมได้กลิ่นได้รสชาติด้วย <laughs> จุนซดคำไหนทุกคนก็ได้รสชาติไปด้วย แตงกวา จูนเอาเม็ดออก เพราะซื้อมาไว้หลายวัน เม็ดมันจะออกเปรี้ยวค่ะ เอาเม็ดออก แล้วก็ล้างน้ำดีๆซะ ซับให้แห้ง แล้วหั่น กินไม่หมดเอามาผัดใส่ไข่ หรือเก็บไว้กินได้อีกวันสองวันค่ะ มันจะอยู่ได้นานอยู่ อร่อย ถ้าอร่อยจูนก็ว่าอร่อย มีอยู่ค่ะบางคลิปที่จูนอยู่อินโดอ่ะ จูนกินลูกชิ้นอ่ะ ลูกชิ้นปลามีแต่แป้ง จูนก็บอกไม่อร่อย จูนก็ไม่กินเลย อุ๊บ มาแทะ ขนมจีนจูนใส่สองจับ สองจับใหญ่ เหมือนเส้นจะหมดแล้ว แซ่บพี่น้องขาแซ่บแซ่บ ถ้าร้านแขกปากี ไม่มีฟักขาว เราเรียกว่าฟักหอมเนาะ เราก็จะเดินไปร้านจีน ร้านจีนอ่ะคงจะมี ลิปสติกยี่ห้อนี้ ไม่ติดเลยค่ะ ซื้อมาแล้วต้องใช้ โครงไก่ ให้คิดถึงงานบวชงานแต่งของฉันเนี่ย แกงไก่แบบนั้นแหละ กะหล่ำก็หวาน สะระแหน่จูนน่ะ ตัดสองรอบแล้วทุกคน ยิ่งตัดยิ่งขึ้นค่ะ ต้นสะระแหน่ช็อกโกแลตนี่ตั้งแต่ปีที่แล้วมันตายเนาะ มันแห้ง จูนก็ตัด แล้วก็มันก็ขึ้นใหม่ปีนี้ค่ะ แต่ต้นไอ้เนี่ย ผักแพรวอะ ที่เพื่อนจูนเอามาให้อะ ยังไม่แตกเลยทุกคน แต่จูนจะตัดออกแล้วแหละ ตัดเพื่อจะไปชำใหม่ ไม่งั้นมันคงไม่ขึ้นแล้ว แต่แปลกจูนปลูกผักแพรวไม่ขึ้นเลย สะระแหน่ ขนาดสะระแหน่ที่จูนซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตน่ะ จูนตัด คือเด็ดใบออกไปหมดแล้วอ่ะ เหลือแต่ก้านมันนะคะทุกคน จูนยังปลูกขึ้นเลยค่ะ สะระแหน่ในถุงที่เมืองนอกมันจะก้านใหญ่ๆเนอะทุกคนเห็นแล้วจูนก็แบบอยากจะปลูกค่ะ ถ้าบ้านเรามีระเบียงโอ้จูนจะปลูกเต็มระเบียงเลย ตอนนี้ปลูกในบ้าน <laughs> ถ้าบ้านพ่อปู่แม่ย่าอยู่ใกล้นะทุกคน คือนั่งรถเมล์ไป1 ชั่วโมงอย่างเงี้ย จูนจะไปปลูกที่นู่นเลย เพราะเขามีที่เนาะ มีที่อยู่หลังบ้าน แล้วตอนนี้เขาไม่อยู่บ้านไง เขาไปอยู่อพาร์ตเมนต์ของเขา จูนจะไปดูแลให้ทุกอาทิตย์เลย <laughs> ถ้าได้นั่งรถเมล์ไปแค่ชั่วโมงเดียวนะ แต่นี่บ้านเขาอยู่ไกล นั่งรถ4 ชั่วโมง จูนเป็นคนชอบปลูกค่ะ ชอบปลูกผัก